ค่ะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 30 หรือเดือนหนึ่งที่ใช้ Mesané นะ นี่เดือนหนึ่งก็เหลือประมาณนี้นะคะ หน้าสด เดิมที่เคยขึ้นเนี่ยยุบแล้วนะรอยที่เป็นที่ถ่ายครั้งล่าสุดนะคะ มันยุบแล้ว ลึกมาก นี่คือหน้าสดเลย เกลี้ยงเวอร์ รักเลยนะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาใช้บาล์มคอนซีลเลอร์กันก่อนอื่นก็ดูหน้าสดตรงนี้มันก็จะแบบว่ามีรอยสิวที่เป็นรอยสิวเดิมนะคะก็จะแดงๆความจริงก่อนหน้านี้เป็นสิวที่แบบว่าสิวดันแต่ว่ามันก็แห้งแล้วนะคะมีแค่รอยเราก็จะใช้ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นวันที่ 7 ที่จะใช้บาล์มซีลเลอร์ของ Mesané นะคะอันนี้ก็เป็นผิวหน้าสดเลยนะคะนี่ก็รอยจางๆไปบ้างแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะก็ใช้ Mesané มาวันที่ 21 แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นรอยที่แห้งไปมากๆนะคะ เสร็จแล้ว
ค่ะนี่ก็จะเป็นวันที่ 28 ที่จะใช้ Mesané นะคะดีใจอะแบบรอยมันหายไปเยอะมากๆนี่นะคะ คือแบบเหลือแค่นี้จริงๆอะ เนียนมาก ชอบ นี่นะทุกคนมันก็จะเหลือประมาณนี้ วันที่ 28 สายภูมิแพ้อย่างเราก็ต้องใต้ตา เยอะหน่อยนะคะ หายแล้ว นี่ทุกคนทาเยอะหน่อยเพราะว่ามันยังชัด นี่ก็เสร็จแล้วนะ